ทำไม Alien Romulus ถึงเป็นภาคที่ดีที่สุด กว่า เจ็ด ปีที่รอคอยจากผลงานของผู้กำกับฝีมือดี fede álvarez ผู้มีผลงานกำกับเรื่องก่อนหน้าคือ Evil Dead และ Don't Breathe
Wait, is he blind?
Messed up to rob a blind guy, isn't it?
Just 'cause he's blind don't mean he's insane, bro.
การันตีความลุ้นระทึก บรรยากาศเดิมๆที่คุ้นเคย โหด ดิบ เถื่อน เนื้อเรื่องของภาคนี้เป็นการผสมผสานกันระหว่างภาคหนึ่งไป ยี่สิบ ปี และภาคสอง ซึ่งทาง fede álvarez ก็ได้รับความช่วยเหลือจากสองผู้กำกับยอดฝีมือของทั้งภาคหนึ่งและภาคสองอย่าง ridley scott ผู้อำนวยการสร้างเอเลี่ยน และเจมส์คาเมรอน ผู้กำกับชื่อดังที่เป็นเจ้าของผลงานไททานิกและอวตารมาให้ความช่วยเหลือและชี้แนะต่างๆ หลังจากที่ได้รับชมตัวอย่างที่ไม่มีแม้แต่ Special Effect ผู้กำกับทั้งสองก็ชื่นชมเป็นอย่างมาก รายละเอียดของหนังที่จัดเต็ม ผู้ชมที่ไม่เคยดูมาก่อน ก็สามารถสนุกได้อย่างง่ายดาย ส่วนแฟนหนังของภาพยนตร์เรื่องนี้ เตรียมรับแรงกระแทกได้เลย เพราะรายละเอียดของหนังภาคที่หนึ่งมากมาย มหาศาลและการเชื่อมต่อไปยังภาคสองที่ให้ความสมบูรณ์แบบลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ดูSUREด้วยนะครับ